สุขภาพจิตใจเราไม่ค่อยดี มันเลยกลายเป็นแบบเขาเลยตกใจ แล้วสิ่งต่างๆที่มันผ่านมา มันมีช่วงเวลาที่มันมีบ้างที่เราจะแบบรู้สึกอะไรที่ไม่ช่วงที่ถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีบ้างที่มันบางวันเราเป็นผู้หญิงเราก็จะมี detail เยอะนู่นนี่นั่นน้องก็จะมีในมุมของน้องอะไรเงี้ยมันไม่มีเรื่องอะไรเลยที่มันแบบใหญ่โต แต่มันเพียงแค่ว่าวันนั้นน่ะรายการใหม่เขาแล้วเราอ่ะก็ไปเป็นแขกรับเชิญให้น้อง แล้วน้องก็เลยอยากจะพูด อยากจะเคลียร์ใจในสิ่งต่างๆ ที่บางครั้งอ่ะ เขาอยากจะพูด เพราะเราไม่ค่อยได้พูดกัน มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับออกมาบอกว่าน้องอ่ะขอโทษเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรเลย มันเป็นส่วน หลักๆ คือช่วงเวลาที่เราต้องเจอเรื่องราวต่างๆ แล้วเราต้องพักใจเรา เราต้องดูแลสุขภาพจิตใจเรา แล้วมันอาจจะไม่ได้คุยกันมากกว่า เหมือนตอนช่วงต้นๆที่เราทำรายการด้วยกัน
มันเป็นปัญหาตกค้างแล้วจนกลายเป็นปัญหาสะสมด้วยหรือเปล่าคะ
สะสมปะ
มันไม่ได้เรียกว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ มันเป็นส่วนหนึ่งที่มันมาจากทั้งตัวเรา แล้วก็เราเป็นเด็กผู้หญิง แล้วน้องเป็นเด็กผู้ชาย มันมีบางครั้งที่อาจจะแบบรู้สึกอะไรบางครั้งที่มันไม่ตรงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ใช่การทะเลาะกันแน่นอนค่ะ
เราไม่ได้คุยกันนานไหมอะพี่แก้ม
หลังจากที่จบรายการ รายการสี่โพดำใช่ไหมคะ แล้วช่วงนั้นน่ะแก้มก็มาดูแลสุขภาพจิตใจตัวเองเรื่องของไปหาคุณหมอนู่นนี่นั่นเรากลับมาแล้วน้องก็คือตกใจ เพราะว่าเขาเห็นเราผอมลงมาก แล้วก็ เลยแบบหลังจากที่ไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้อยู่ใน
หลังจบรายการ
ความพร้อมที่จะคุยกับทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว มันก็คือได้คุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นใช่ค่ะ
หลังจบรายการไปก็คือ พี่แก้มตัดสินใจแบบห่าง
ต่างคนไม่ใช่การตัดสินใจห่างต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบกันในด้านอื่นพอมันจบรายการมันไม่ได้เจอกันบ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองค่ะ
อย่างนี้แก้มรู้สึกไงบ้างเพราะตั้มกับโดมเขาค่อนข้างรู้สึกผิดมาก
เราเคลียร์ใจกันไปหมดแล้ว แล้วเราเองก็รู้สึก ขอบคุณและขอโทษน้องเช่นเดียวกัน ถ้าสิ่งไหนที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจหรืออะไรก็ตาม เราเป็นพี่น้องกันสุดท้ายแล้วอะเรื่องเหล่านี้มันดีซะอีกที่เราได้คุยกัน แก้มว่าทุกคนเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่เรื่องราวของแก้มทุกๆคน ถ้าเรามีเรื่องอะไรที่ไม่โอเคเราคุยกัน แล้วมันจะเข้าใจกันมากขึ้น
ณวันนี้สิ่งที่แก้มเผชิญอยู่ภาวะมันได้ลดลงไปแล้วหรือยัง
มันดีขึ้นไหม
มันดีขึ้นค่ะ มันดีขึ้น ดีขึ้น
หลายคนเป็นห่วง
ดีขึ้นมากๆค่ะขอบคุณมากๆทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็อยากจะขอบคุณและอยากจะขอโทษถ้าทำอะไรที่ทำให้ทุกคนรู้สึก ไม่โอเค หรือว่าเป็นห่วงหรือว่าทำให้ ทุกคนไม่โอเคในเรื่องอะไรก็ตาม แก้มขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากจะขอโทษด้วยค่ะที่อาจจะไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้น
มันใช้เวลานานขนาดไหนคะพี่แก้มกว่าจะกลับมา
ในการ hurt ตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก้าวเข้าในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
มันค่อยๆค่ะ ค่อยๆ มันตั้งแต่ หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ที่เราว่ามันสะสมมาเรื่อยๆ แล้วเราเพิ่งมาถึงจุดหนึ่งที่มันไม่ไหวจริง ๆ เราก็เลย ต้องไปพบกับผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรต่างๆเนี้ยค่ะ
ตอนนี้เรียกว่ากลับมา100%หรือยังคะแก้มสภาพจิตใจเราอะไรเงี้ย
แก้มว่ามันไม่มีอะไร 100% นะคะ แต่มันมีแต่การ balance ชีวิต แล้วการทำให้ตัวเรารู้แล้วว่าเราไหวตรงไหน เราไม่ต้องแข็งแรงตลอดเวลาก็ได้ ทุกคนเช่นเดียวกัน
บางอย่างบอกว่าเหมือนแก้มไม่กล้าร้องเพลงเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นช่วงหนึ่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราเองแต่น้องรับรู้ได้น้องเลยพูดแบบเหมือนแบบเป็นกำลังใจแล้วเป็นห่วงเรา
จ้ะ
มันเป็นภาวะหนึ่งของคนที่ในช่วงเวลาที่จิตใจไม่ได้แข็งแรงมากอะค่ะเพราะฉะนั้นมันจะมี moment ที่เราอาจจะไม่พร้อมไปเจอคนจริงๆหรืออะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ขออนุญาตพูดได้เลยว่าดีขึ้นมากๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้ขนาดที่ว่าไหวกับการรับอะไรต่างๆก็พยายาม balance แล้วก็ ทำในเท่าที่เราทำไหวต่อไปอย่างเงี้ยค่ะแต่การร้องเพลงอะเราไม่หยุดแน่นอนค่ะ
ยังต้องไปพบกับแบบผู้เชี่ยวชาญอยู่ไหมคะแก้มตอนนี้
จริงๆคุณแม่เป็นพยาบาลแล้วก็แม่ก็รับฟังอยู่เสมออยู่แล้วค่ะแล้วตัวแก้มเองก็พยายามจัดการกับความรู้สึกตัวเองหรือเรื่องต่างๆอย่างเพลงล่าสุดเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะลุกขึ้นมาทำเพื่อที่จะเป็นพลังให้กับตัวเองและส่งให้กับคนอื่นๆว่าไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่จะเจอเรื่องราวต่างๆในชีวิตทุกคนเจอได้ทุกคนเสียใจได้ทุกคนทุกข์ได้ทุกคนมีความสุขได้ทุกคนมีอารมณ์ทุกคนเป็นมนุษย์ค่ะเพราะฉะนั้น
อ่า
อยากให้ทุกคนรักตัวเองแล้วดูแลจิตใจตัวเองมากๆมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรา วันหนึ่งหนูไม่เคยคิดว่าหนูเข้ามาตั้งแต่15ปีที่ผ่านมาวันหนึ่งมันมีจริงๆว่าอาการที่เราเคยเห็นว่าเฮ้ยคนนี้เขาทุกข์ใจเหลือเกิน มันเกิดกับเราจริงๆแล้วเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนเช่นเดียวกันค่ะอยากให้ดูแลตัวเองดูแลจิตใจแล้วก็
เรื่องโซ
เราจะต้องผ่านไปได้ด้วยกันค่ะ
เรื่องโซเชียลพี่แก้มจัดการยังไงครับเพราะมันค่อนข้างเป็นต้นเหตุในเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน
เอาจริงๆแก้มจัดการที่ตัวแก้มเองโดยการที่แก้มปล่อยวางปล่อยวางในที่นี้คือแก้มไม่ไหวตรงไหนแก้มก็จะไม่อ่านค่ะแล้วก็คือ ในฐานะของคนที่อยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิของทุกๆคนที่จะสามารถพูดให้ทั้งคำติคำชมต่างๆได้แต่เราเองก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องรู้ใจเราแล้วว่าเราไหวตรงไหน
โอเค
แล้วเราก็จะพยายามดูแลตัวเองและดูแลคนที่เขารอชมผลงานอยู่อย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ
Comeback เร็วๆนี้เนาะ comeback เร็วๆนี้เนาะ
comeback แล้วแม่
Comeback แล้ว comeback แล้วเขาปล่อยเพลงใหม่แล้ว
เฟล มเนี่ยให้เฟลมหน่อยได้ไหม
อ่าเพลงใหม่ชื่ออะไรนะชื่ออะไร
เนี่ยค่ะ เฟ
ชื่ออะไรนะ
ฟังที่ไหนฟังที่ไหน
ลม ฟังได้ทุกที่เลยค่ะไปดาวน์โหลดได้เลย MV ปล่อยแล้วนะคะดูใน
MOMD
YouTube ช่องวัน31ได้
ค่
อ่
ค่ะ
ะขอบคุณ
า
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ